กลับมาที่นี่อีกครั้งนะครับ เพื่อมายลโฉมประติมากรรมสำริดกลุ่มประโคนชัย เราได้คืนมาจากอเมริกาทั้งหมด 4 ชิ้นครับ แต่ที่จริงแล้วเนี่ยกลุ่มประโคนชัยนี้เชื่อกันว่ามีมากกว่า 300 ชิ้นเลยนะครับ ซึ่งสูญหายไปจากประเทศไทยนานแสนนาน โดยกลุ่มค้าวัตถุโบราณนำโดยนายดักลาสแลตซ์ฟอร์ด ฝรั่งมากบารมี อดีตนายกสมาคมกีฬาเพาะกายที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยครับ ประติมากรรมสำริดกลุ่มประโคนชัยมีอายุราว 1,200 ปีก่อนเลยนะครับเก่ากว่ายุคของ goldenboy ที่เราได้คืนมาครั้งก่อนซะอีกครับ และที่เราเรียกว่ากลุ่มประโคนชัย เพราะว่านักโบราณคดีเนี่ยเชื่อกันว่ามีมากกว่า 300 ชิ้นเลยนะครับ แต่เราเนี่ยแทบไม่รู้เลยว่ามีอะไรบ้าง รู้แต่ว่าแหล่งที่มาก็คืออำเภอประโคนชัย จังหวัดบุรีรัมย์ครับ ชาวบ้านสมัยนั้นเนี่ยไม่มีความรู้ครับ แล้วก็ถูกแรดฟอร์ดจ้างให้ขุด แล้วถ้าใครเจอของดีๆเนี่ยเอามาขายได้เงินด้วยนะครับ อย่าง goldenboy เนี่ยชาวบ้านขุดเจอแล้วก็เอาไปขายแรดฟอร์ด แรดฟอร์ดจ่ายให้ถึง 1 ล้านบาทเลยนะครับ เรียกว่าปิดบ้านฉลองกัน 3 วัน 3 คืนเลยครับ แล้วหลังจากนั้นแรดฟอร์ดก็เอาไปขายต่อทำกำไรได้มหาศาลเลยครับ ดักลาสแรดฟอร์ดเป็นคนอังกฤษที่มีฐานะ เคยอาศัยอยู่ที่อินเดียก่อนที่จะย้ายมาตั้งรกรากที่ประเทศไทยครับ แล้วก็อาศัยอาชีพการค้าวัตถุโบราณของไทยและกัมพูชาจนมั่งคั่งร่ำรวย จากนั้นเนี่ยก็ใช้เงินสร้างอำนาจบารมี เป็นที่รู้จักในวงสังคม จนกระทั่งแรดฟอร์ดเนี่ยได้ออกหนังสือเกี่ยวกับวัตถุโบราณขอมมา 3 เล่ม ในหนังสือเหล่านั้นเนี่ยเต็มไปด้วยวัตถุโบราณล้ำค่า คนก็เริ่มสงสัยว่าเขาเอารูปถ่ายพวกนี้มาจากไหน ถามว่าทางการไทยในสมัยนั้นเนี่ยมีเอะใจสงสัยบ้างหรือเปล่า เชื่อว่ามีครับ แต่ว่าแรดฟอร์ดเนี่ยเป็นผู้มากบารมี นักโบราณคดีธรรมดาธรรมดาเนี่ยก็ไม่มีใครอยากเข้าไปยุ่งครับ จนกระทั่งปี 2011 สหรัฐเริ่มเอาจริงเอาจังกับขบวนการค้าวัตถุโบราณ แล้วก็ไปพบว่ารูปปั้นที่กำลังประมูลกันอยู่ในนิวยอร์กเนี่ยน่าจะเป็นของที่ถูกขโมยมาครับ จึงสอบสวนและในที่สุดก็สั่งฟ้องแรดฟอร์ด ในระหว่างสู้คดีเนี่ยปรากฏว่าแรดฟอร์ดเนี่ยเสียชีวิตที่กรุงเทพนะครับในปี 2020 ครับ แต่คนที่ไวที่สุดก็คือทางการกัมพูชาครับรีบเข้ามาติดต่อลูกสาวของแรดฟอร์ดเพื่อขอข้อมูล ลูกสาวของแรดฟอร์ดเนี่ยก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับส่งวัตถุโบราณทั้งหมดเนี่ยคืนกลับให้กัมพูชาครับแล้วก็ยังส่งเอกสารแล้วก็อีเมลของแรดฟอร์ดทั้งหมดเนี่ยไปให้ด้วยครับทางการกัมพูชาเนี่ยก็ได้ตรวจสอบครับแล้วไปเจอข้อมูลวัตถุโบราณล้ำค่าชิ้นหนึ่งคือ goldenboy ทางการกัมพูชาไม่แน่ใจครับจึงขอความร่วมมือมายังดร.ธนงศักดิ์ในการตรวจสอบ ปรากฏว่า goldenboy เนี่ยเป็นของไทยครับทำให้ในท้ายที่สุดเนี่ยเราก็ได้กลับคืนมา หลังจากนั้นทางกรมศิลปากรก็เลยตั้งทีมขึ้นมาครับเพื่อศึกษาค้นคว้าค้นหาวัตถุโบราณที่สูญหายไปอีกจำนวนมากเลยครับและตามคืนกลับมาได้ 4 ชิ้นอย่างที่เราเห็นกัน แต่ก็ยังมีวัตถุโบราณอีกมากมายนะครับที่ยังไม่ได้กลับบ้านครับเพราะฉะนั้นฝากทางรัฐบาลใหม่แล้วก็กรมศิลปากรนะครับติดตามกลับมาให้ด้วยครับเราคนไทยทุกคนเนี่ยพร้อมจะสนับสนุนเต็มที่ครับ